สวัสดีค่ะพบกับมาดามคันทรี่นะคะ อยากจะบอกว่ามาดามคันทรี่นี่นะคะ จริงๆแล้วก็มีร้านต้นไม้เนี่ยมาน่าจะเป็น ยี่สิบ ปีได้แล้วนะคะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเปิดร้านขายกระถางนะคะ รวมทั้งต้นไม้ตามกระแสแต่ละยุคที่ผ่านมานะคะ เพียงแค่ว่าไม่มีโอกาสได้มาทำคลิปเข้าเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ก็อยากจะมาแนะนำนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ที่ยังมองหาอาชีพนะคะ ยังมีอาชีพที่น่าสนใจแล้วก็กำลังจะมาแรงตอนนี้นั่นก็คืออาชีพขายต้นไม้นี่แหละค่ะ ต้นไม้ตามกระแสนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยกอบโกยเอา รายได้หรือสร้างรายได้ณตอนนี้ได้นะคะ แต่ใครที่ไม่ตามกระแสไม่ได้นะ ราคาอาจจะแพงนะคะ เราก็สามารถสร้างรายได้จากต้นไม้ที่เรามีนะคะ ให้เป็นหลักสิบหลักร้อยหลักพันได้เหมือนกันนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังมองหาอาชีพนะคะ ตอนนี้นะคะ ต้นไม้ที่ใกล้ๆตัวเรานะคะ สามารถหยิบจับมาทำเป็น ต้นไม้นะคะ แล้วเพาะนะคะ แล้วก็ขายราคาตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยจะห้าบาทสิบบาทอะไรก็แล้วแต่เรานะคะ สามารถสร้างรายได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้มาดามก็สามารถเพาะต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆตัวเองนะคะ ที่อยู่ภายในบ้านนี่แหละค่ะ แล้วก็นำมาทำเป็นกระถางนะคะ เพื่อให้คุณยายได้ขาย ประกอบกับกระถางที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ มีขายกระถางนะคะ ขายวัสดุปลูกทั้งหมดเลยนะคะ รวมทั้งต้นไม้ที่พอจะมีและนำมาขยายนะ ที่หลายๆคนอาจจะยังต้องการกันอยู่นะคะ หรือเราอาจจะมีต้นไม้ตามกระแสที่ยอดนิยมนำมา ติดร้านเราด้วยก็ได้นะคะนำมาใส่เพื่อดึงดูดลูกค้านะคะ ที่ชอบไม้กระแสนะคะ ในราคาที่ไม่แพงนักนะคะ ก็นำมาประกอบกันได้ นี่ก็จะเป็นพลูด่างค่ะ พลูด่างที่เราปลูกลงดินแล้วเนี่ย ใบก็จะใหญ่แบบนี้ก็จะเป็นพลูยักษ์นะคะ ส่วนที่ลงกระถางนะคะ ใบเขาก็จะเล็กนะคะ ก็จะนำมาใส่ เป็นกระถางเป็นถุงดำนะคะ เป็นเดี๋ยวถ้าแตกพุ่มก็จะสวยนะคะ ราคาก็แล้วแต่เราจะตั้งนะคะ อันนี้ก็เป็นกวักมรกตเขียวนะคะ ซึ่งก็เป็นไม้ยอดนิยมที่ผ่านมาณตอนนี้ก็ยังมีผู้คนทั่วไปที่นิยมกันอยู่นะคะ เราก็นำมาขยายนะคะ แล้วก็นำมาขายในราคาหลักสิบหลักร้อยก็ยังได้แล้วแต่ฟอร์มของเรานะคะ นี่ก็ยังมีบอนนะคะ ซึ่งก็เป็นบอนพื้นๆนะคะ บอนที่ ซื้อหากันได้นะ หรือไม่ก็หากันได้ทั่วไปนะคะ เราก็นำมาประดับประดาแล้วก็สามารถ ขายได้ถ้าผู้ใดที่ต้องการนะคะ บ้านบางคนอาจจะไม่มีหรือว่าหายากนะคะ เห็นไหมคะ ก็สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ มาดูโซนนี้กันสักนิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นมอนสเตอร่านะคะใจแอนนะคะ ที่เวลาเราปลูกไปนานๆแล้วปุ๊บเนี่ยต้นเขาก็จะสูงใหญ่นะคะ หรือใครที่จะนำลงดินแล้วขายฟอร์มใหญ่เป็นราคาหลักพันก็ได้นะคะ หรือใครที่อยากจะแยกนะคะ เป็น ท่อนๆเป็นข้อๆเนี่ยก็สามารถแยกได้นะคะ ก็ขายตั้งแต่หลัก ร้อยขึ้นไปนะคะ มอนสเตอร่าจะราคาตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปนะคะ อ่ามาโซนนี้นะคะ นี่ก็เป็นตระกูลสาวน้อยประแป้งนะคะ แต่ว่ามีลายจุดอยู่สามสีเห็นไหมคะ ชื่อว่าช้างเอราวัณนะคะ จากการค้นคว้าแล้วนะคะอ่าช้างเอราวัณนะคะ ราคาก็หลักสิบหลักร้อยแล้วแต่ฟอร์มนะคะ เป็นไม้มงคลค่ะ ลำต้นสีขาวเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คุณยายซื้อมาก็นานแล้ว ก็มาเพาะขยายนะคะ ตอนนี้ก็มีหลายต้นก็เลยนำมาใส่กระถางนะคะ เผื่อใครสนใจเห็นไหมคะ สร้างรายได้ได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็น ออมเงินนะคะ ค่ะงั้นช่วงนี้เรามาดูวิธีการผสมดินแล้วก็เพาะขยายกันเลยดีกว่านะคะ ไปไปดูกันเลยค่ะ ค่ะมาดูก่อนอื่นนะคะ ต้นไม้ที่เรานำมาแล้วตัดมาใหม่ๆเนี่ยนะคะ เราต้องเอามาแช่ น้ำยาเร่งรากหรือว่าเราจะใส่ น้ำเครื่องดื่มเครื่องดื่มนะคะ ชูกำลังทั้งหลายเนี่ยใส่ลงไปนะคะ เพื่อเร่งรากนะคะ เราก็จะใส่ผงชูรสนิดหน่อยลงไปนะนี่เป็นสูตรใหม่นะคะ เดิมก็จะใช้น้ำยาเร่งรากนะคะ ค่ะมาดูสูตรผสมดินกันเลยนะคะ นี่ก็ใช้ดินที่เขาหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ ดินเพาะที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนี่แหละค่ะ ก็นำมาผสมกับดินก้ามปูนะคะ เพื่อสร้างความพรุนให้กับดินนะคะ ถ้าเราใช้เฉพาะดินเพาะเนี่ยนานๆไปปุ๊บเนี่ยดินจะแน่นนะคะทำให้ เนื้อดินแน่นนะคะรดน้ำก็ไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ใส่เนี่ยขุยมะพร้าว สับนะก็ต้องมาแช่น้ำก่อนนะคะ เพื่อเอาสารเทนนินออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมต่างๆนี่แหละค่ะ มาผสมกันเลยนะคะ ก็ยังมีอีกอันนึงนะคะก็คือนะคะ ถ้าเป็นบอนเนี่ยก็จะชอบ อ่า มูลไส้เดือนนะคะ อ่ามูลไส้เดือนก็จะใส่พวกบอนนะคะหรือจะใส่พวกต้นไม้เหล่านี้ด้วยก็ได้นะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ หลังจากนั้นก็นำทุกสิ่งทุกอย่างมาผสมกันเลยค่ะ ต่อมาก็มาดูหน้าตาที่อ่าหมักกันไว้แล้วผสมกันไว้แล้วนะคะ แล้วก็ปลูกกันไปหลายกระถางกันแล้วนะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ก็รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับหยาบแบบนี้สักนิดนึงนะคะ ก็แล้วแต่แต่ว่ามาดามก็รองไปนะคะ เพื่อให้มันเป็นที่เก็บกับน้ำไว้งั้นเถอะนะคะ สูตรไม่ได้ตายตัวนะคะ แล้วแต่ใครจะใส่ยังไงนะคะ เพราะต้นไม้โดยธรรมชาติของเขาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ตามดินทั่วๆไปโดยไม่ต้องมาผสมอะไรกันมากมายนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของออมเงินนะคะ ที่เราจะมาแยกกันนะคะ ก็จะเป็นไม้เลื้อยเนี่ยค่ะ ก็เอามาตัดข้อข้อออกก่อนนะคะ ให้ได้หนึ่งข้อค่ะ แล้วเราก็นำมารวมกันเป็นกระจุกแบบนี้นะคะ ถ้ามันยากนะคะ เราก็จะเชือกนิดนึงมัดเพื่อให้เขาเกาะกันเป็น อ่า เป็นกำนะคะ ใส่ดินลงไปเนาะ หลังจากนั้นก็นำไป ใส่เลยนะคะ ไปปลูกเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้องตัดเป็นข้อๆแบบนี้นะคะ ก็ปลูกปลูกลงไปแล้วก็พอปลูกเสร็จแล้วก็ดินดำที่เราผสมอยู่เนี่ย ดินที่เราผสมอยู่เนี่ยเติมลงไปนะคะ แล้วก็กดดินให้แน่นนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นล้มนะคะ อ่า แล้วก็กดดินให้แน่นนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็ได้ หนึ่งกระถางแล้วสามารถสร้างรายได้หลักสิบให้เราแล้วนะคะ ก็คือต้นไม้จากบ้านเรานั่นเองนะคะ อ่า มาดูที่เพาะกันไว้นะคะ ก็ตอนนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลา สองสาม วันกันเลยละค่ะ อ่า สำหรับต้นไม้ที่นำมากองกองกองนะคะ อะไรก็เด็ดมากองนะคะ ตอนนี้ก็เพาะใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเนี่ยนะคะ เราจะนำพลาสติกมาคลุมเพื่ออบเขานิดหน่อยนะคะ เพราะว่า น้องเขายังรากไม่แข็งแรงนะคะ ก็เลยอบให้เขามีอุณหภูมินะคะ มีความชื้นที่พอเหมาะแก่การเจริญเติบโตกันสักนิดหนึ่งไปสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ปลูกดอกง่ายๆสไตล์มาดามนะคะ หาเงินได้สร้างรายได้ได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ใครที่ยังมองหาอาชีพยังนึกไม่ออกนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรก็ลองทำกันดูก็ได้นะคะ เผื่อจะได้แก้เหงาคลายเครียดนะคะ จะได้บันเทิงเริง เพลิดเพลินไปกับต้นไม้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ยมันต้องจ้าๆก็ได้ว่าเป็นยังมันต้องมันต้องฟัง ตามกันช้าๆก็ได้ พี่เนพี่เนนไม่ต้องรีบก็ได้ ช้าๆได้ เดี๋ยวเปิดตึงล้อตรงหน้า เออเออช้าๆก็ได้ช้าได้ <laughs> โอ้อันยังมาเลยเนาะอุ้ย ช่างภาพ เออ <laughs> สวัสดีค่ะ